ต้องต้องหนึ่งงาน เม uh huh. so, ื่อตอนเมื่อตอนเมื่อตอนแต่ก็ให้คอยอยู่ที่ละกันหมดเลยครับคงมีใครเขาคอยเอาใจเก่งนักเจ้าเหมือนลูกชายที่รักให้คอยให้คอยให้ให้เป็นเพื่อนกันนะยอาว่าแต่คอยให้คอยนะไม่รู้ไง มันเว่อร์น่าเดินมาบ้ารึก uh, ล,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 ลับมาต้นที่ไร่หลกักการยุ่งเหยิงน่าจะทำเพลงเนี่ย สามได้อีกแล้วเน่สามครั้งครับเฮยไม่มีครังเรียนแบบเเลยเจ้า่ครั้งเมื่อกเนได้ได้รู้สึกว่าแกะโน้ตไม่เป็นไรหย่ใช่ใช่ไม่อไม่เป็นไเยนราย่กนก็ได้ลองต้นตดิไปมามเดี๋ว้าลองีกเน้ใช่่อใส่ เป็นเสน่ห์อะมันชอบจับผิดคนนะกเออมันชอบจับผิดคนอะบ้าบ้าลองดูโรคจิตอ่ะเรียกลูกศิษย์แล้ถึงแม่ไม่ร้องแม่ฟังไงร้องแค่ไหนเตอนเด็กๆเสร็จแม่เปิดใช่ไหมแม่แม่ฟังใช่ไหมแล้วต้องเข้ามาในหูเราบ้างอยู่แล้วแหละยัยคุณได้ยินแอบได้ยินอยู่เช่นถ้าบ้าเรนจะเป็นเขียนจะเพื่อนแบบหัวสะบัดสะบัดอะจริงนะนี่ลมคอยท่าใช่ป่ะ ดีดีดีจัดมาจัดมาเลยโอเคครับพี่เจครับครับผม